สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาต้ม บีทรูทให้ชมกันนะจ๊ะ บีทรูทเป็นผักจ้ะ ส้มไม่ได้ปลูกจ้ะพี่วิเธอปลูกแล้วเธอก็เอาให้ส้มจ้ะ ผักชนิดนี้ต้องต้มนะจ๊ะ หัวของเขาพอต้มแล้วจะน้ำจะออกมาสีชมพูจ้ะสีชมพูเข้มมาก เราใช้น้ำของเขาไปเป็นสีธรรมชาติก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่รู้ผักชนิดนี้จ้ะเดี๋ยวส้มจะมาสาธิตให้ชมแล้วก็มากินให้ชมแล้วก็มาต้มให้ชมด้วยจ้ะ ขั้นแรกเราก็นำไปล้างก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อเอาเศษดินออก ล้างเสร็จแล้วแล้วก็นำไปต้มเป็นชั่วโมงนะจ๊ะเพื่อนๆ ต้มไฟแรงก่อนพอเดือดเราก็ ลดไฟลง ไฟกลางค่อนข้างอ่อนจ้ะต้มไฟอ่อนๆประมาณ1 ชั่วโมง ก็สุกจ้ะก็จิ้มจิ้มดู ถ้าจิ้มง่ายก็สุกจ้ะเพื่อนๆก็นำออก อันนี้ก็ล้าง <coughs> เดี๋ยวส้มล้างแล้วก็ นำไปต้มเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำให้ท่วมจ้ะ ใส่น้ำให้ท่วมบีทรูท <coughs> เสียงไปแล้วจ้ะขอโทษนะจ๊ะ ขนาดนี้ก็โอเคจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดไฟเลยจ้ะ เปิดไฟ <coughs> เปิดไฟแล้วก็ปิดฝา <coughs> โอ้ยเสียง <coughs> ขอโทษจ้ะเพื่อนๆ ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟแล้วก็หาฝามาปิดจ้ะ แล้วก็พอเขาเดือด แล้วก็ผ่อนไฟลงไฟกลาง ค่อนข้างอ่อนจ้ะ ประมาณชั่วโมง หนึ่งจ้ะเพื่อนๆ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆน้ำเขาก็จะ ลดแบบนั้นละจ้ะเราก็จะ ตรวจดูด้วยมีดปลายแหลมนะจ๊ะเพื่อนๆก็เช็คดูถ้าจิ้มเข้าไปง่ายก็โอเคจ้ะสุกแล้วละจ้ะเพื่อนๆส้มก็เช็คไปทีนึงแล้วล่ะจ้ะแต่ยังไม่สุกก็เลยต้มต่ออีก ก็เลยปิดไฟเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็เทน้ำออก แล้วก็ ใส่น้ำเย็นลงไป แล้วก็พักทิ้งไว้10 นาทีจ้ะแช่น้ำเย็น ทิ้งไว้สัก10 นาทีแล้วก็มาลอกออกจ้ะ <coughs> จะลอกเลยก็ไม่ได้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆจะร้อน เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดน้ำเย็นใส่เลยจ้ะน้ำของเขาก็จะออกมาเป็นสีส้มๆแบบนั้นแหละจ้ะ แต่เดี๋ยวสีม่วงเขาจะออกมาทีหลังจ้ะเวลาเรา เอาเปลือกเขาออกจ้ะ เทน้ำร้อนออกแล้วก็จะได้ขนาดนี้ละจ้ะแล้วก็แช่น้ำเย็น สัก10 นาทีแล้วก็จะมาลอกจ้ะ ถ้าหัวเล็กกว่านี้ก็ต้มไม่นานจ้ะประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วละจ้ะ แต่นี่หัวของเขามันใหญ่ก็เลยต้มนานหน่อยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวอีก10 นาทีมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า10 นาทีผ่านไปแล้ว ก็ ลอกเลยนะจ๊ะเพื่อนๆออกแบบนี้จ้ะลอกง่ายมากเลย ต้องใส่ถุงมือนะจ๊ะถ้าไม่อยากให้มือ เป็นสีชมพูนะจ๊ะนิ้วเป็นสีชมพู ส้มก็กันไว้ก่อนจ้ะ ลิ้นและปากเป็นสีชมพูไม่เป็นไรแต่อย่าให้มือ เป็นสีชมพูจ้ะเพื่อนๆ เขาจะลอกออกด้วยมือง่ายๆเลยจ้ะแบบนี้เลย นี่จ้ะเสร็จละ นี่ลอกแล้วนะจ๊ะ อันนี้ยังไม่ลอกจ้ะ <laughs> ตากล้องไม่อยู่วันนี้ทำมือเดียว นี่จ้ะ แล้วเราก็ ใส่ในถ้วยไว้เลยจ้ะใส่ในถ้วยไว้เลย แล้วก็มาลอกอีกอันหนึ่งจ้ะก็ใช้มือลอกแค่นี้จะออกง่ายดีจังเลย วันนี้ส้มจะทำ ข้าวเหนียวมูน สีชมพูจ้ะจะเอาน้ำบีทรูทนี่แหละจะใส่ให้เป็นสีชมพู สีธรรมชาตินะจ๊ะเพื่อนๆนี่จะทำ แบบว่ายิงนกสองตัวด้วยลูกกระสุนหนึ่งลูกจ้ะเพื่อนๆถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะเอา ได้กินแล้วก็แถมได้ใช้น้ำของเขาอีกจ้ะ นี่จ้ะ แล้วน้ำก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหมจ๊ะสีสวยจ้ะ น้ำของเขาอะจ้ะสี อันนี้น้ำที่ลอกของเขาก็จะเป็นสีนี้ ส่วนน้ำต้มของเขาก็เป็นสีส้มๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เป็นสีส้มๆแบบนี้น้ำที่ต้มที่เทออกเมื่อกี้นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า พอปอกเสร็จแล้วก็นำมาหั่นจ้ะเพื่อนๆหั่น ครึ่งหนึ่ง จะได้แบ่งกินจ้ะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็หั่นเป็น4ส่วนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะหั่นอีกครึ่งหนึ่ง แบบว่า กินได้4 วันนะจ๊ะเพื่อนๆกิน วันละครึ่งจ้ะนี่จ้ะ ได้กินได้4 วันจ้ะเพื่อนๆ กินกับสลัดก็ได้ กินกับอะไรก็ได้จ้ะเพื่อนๆ หรือว่ากินเปล่าๆก็ได้จ้ะแล้วแต่นะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ของส้มเดี๋ยวจะกินกับตำแตงหรือไม่ก็ กินกับเนื้อจ้ะกินกับอะไรก็ได้ หรือกินเปล่าๆเปล่าๆก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะกินได้4 วัน สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะเอาน้ำของเขาไปทำข้าวเหนียวมูนนะจ๊ะ มาจ้ะเพื่อนๆมาชิมด้วยกัน ยกขึ้นแบบนี้เลยจ้ะ กัดเลยจ้ะ จะกินกับอะไรก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ พอกินแล้ว ปากจะแดงลิ้นจะแดงนะจ๊ะ นี่จ้ะเดี๋ยวลิ้นให้ดู แดงไหมจ๊ะ <laughs> ลองทำดูกันลองทำกันดูนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะพาไปทำ ข้าวเหนียวมูนสี บีทรูทจ้ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า นี่แหละจ้ะน้ำของเขาไม่ต้องเอาเยอะหรอกจ้ะ เอาแค่นี้ก็ สีชมพูก็เยอะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว นำสีนี้ไปเทใส่น้ำกะทิเลยจ้ะ เทใส่น้ำกะทิที่จะเอามูนข้าวเหนียวนะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วนนี้น้ำกะทิกับน้ำตาลนะจ๊ะ เอาเคี่ยวสักพักหนึ่งแล้วจ้ะ เดี๋ยวเทสีลงไปเลยจ้ะ ตากล้องไม่อยู่ต้องถ่ายทำเอง ดูซิสีเขาโอเคไหม สีก็ ชมพูดีจ้ะ เดี๋ยวส้มจะกวาดลงให้หมด ทำมือเดียว ถือกล้อง กวาดลง นี่จ้ะ เดี๋ยวจะกวาดให้หมดแล้วก็ จะเอาข้าวลงจ้ะ ก็ตั้งไฟให้เดือดจ้ะให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ปิดเตาจ้ะก็จะได้สีชมพูแบบนี้ ปิดเตาแล้วก็ เดี๋ยวจะเทข้าวเหนียวใส่เลยจ้ะเทข้าวเหนียวใส่ เทข้าวเหนียวใส่แล้วก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆแล้วก็คน คนเลยจ้ะให้ น้ำกะทิเขาซึมเข้าไปในข้าวนะจ๊ะ เดี๋ยวพักทิ้งไว้10 นาทีมาดูกันจ้ะเพื่อนๆฝาปิดนะจ๊ะฝาปิด นี่จะเอาฝาปิดแบบนี้10 นาทีมาชมกันจ้า10 นาทีผ่านไปเราก็มาดูจ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะ สีเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ไม่ชมพูมาก ชมพูอ่อนๆหอมมากๆเลยจ้ะ จะกินกับข้าวเหนียวกินกับ มะม่วงก็ได้กินกับไอติมก็ได้จ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีจ้าเจ้าโรเบิร์ตมันว่าเจ้าโรเบิร์ตมันอยากกินข้าวเหนียวมูน <laughs> บ๊ายบายนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า